ครับสวัสดีครับ EP นี้นะครับผมก็จะมา ทดสอบ นะครับตามที่เคยสัญญาไว้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไมค์ไร้สาย XTUGA นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบ วัดระยะกันเลยว่า เจ้าตัวนี้จะรับส่งได้ไกลขนาดไหนนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง นะครับ นะครับอันดับแรกเราก็ ใส่แบตเตอรี่ทั้ง2ตัวนะครับทั้งตัว นี้ตัวส่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวรับนะครับ ตัวส่งก็จะอยู่กับคนที่ ไว้พูดนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวรับ นะครับ receiver นะครับอันนี้ transmitter นะครับ ตัวรับ ก็จะอยู่ กับโทรศัพท์หรือว่ากล้องที่เราถ่ายทำนะครับ ก็จะมี เปิดเครื่องนะครับเสียบหูฟังแล้วก็ line out ตรงนี้ก็จะเข้าโทรศัพท์นะครับเดี๋ยว เรามาดูวิธี การ ประกอบใส่เลยนะครับ กับตัวเครื่องโทรศัพท์การใช้งานจริงเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่นะครับแบตเตอรี่หรือถ่าน AA นะครับ 1.5 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ ข้อดีมันก็คืออย่างเงี้ยครับเราหาง่ายเนาะ เราไปในที่ที่ไม่มีที่ชาร์จโทรศัพท์มันก็จะยากตัวนี้ก็จะดีตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ดูขั้วด้วยนะครับบวกกับลบนะครับใส่ให้มันถูกต้องนะครับใส่ทั้งตัวรับและตัวส่งเลยนะครับ ใส่ลักษณะนี้ทั้ง2ตัวนะครับ เราก็วางไว้ก่อนนะครับแล้ววันนี้ ผมก็จะใช้ตัว อันนี้อุปกรณ์จะมีเยอะหน่อยนะครับ ที่เราจะใช้ก็จะมีตัวนี้นะครับเสียบกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ วันนี้เราจะใช้ไมค์ที่ สายตัวยาวนี้นะครับเอาไว้ติดกับคอปกเสื้อเรานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เสียบกับ เจ้าตัวรับสัญญาณนะครับ อุปกรณ์ก็เอาสายออกมานะครับอุปกรณ์ก็จะมีตรงนี้นะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานอะไรนะครับตัวนี้อันที่เราไม่ใช้เราก็ เอาเก็บไว้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับเขาจะพิมพ์โลโก้เข้ามาเลยนะ XTUGA เอาไว้สำหรับฟังว่า เสียง มัน เข้ามาที่โทรศัพท์เราจริงไหมก็คือเราก็จะมีช่อง นะครับเสียบ ตัวนี้เป็นรูปหูฟังนี้นะครับ เดี๋ยวเราเสียบเลยเนาะเดี๋ยวเริ่มลองเลย นะครับ จริงๆเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูกับโทรศัพท์ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามัน ต่อยังไงเส้นไหนไปไหนนะครับแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะย้ายปลั๊กมาเสียบกับ โทรศัพท์ที่ตากล้องถืออยู่ตัวนี้ที่เราจะถ่ายทำว่า สัญญาณยังไงนะครับอันดับแรกก็ เอาตัว ตัวที่เสียบกับ โทรศัพท์ก่อนนะครับ เราก็จะใช้ตรงนี้คล้ายๆ3ทางเนี่ยนะครับ นะมันจะมีเขี้ยวตามนี้นะครับซึ่งถ้าเอาตัวนี้เสียบ เสียงมันจะไม่เข้าเพราะว่าเขี้ยวมันไม่เท่ากันนะครับเราก็เอาสาย ปลั๊กตัวนี้ไปเสียบกับโทรศัพท์เลยที่ตูดโทรศัพท์เราแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา รูปไมค์นะครับเห็นรูปไมค์ไหมครับเนี่ยสัญลักษณ์ไมค์เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบที่ตรงรูปไมค์นะเสร็จแล้วสายอีกเส้นหนึ่งก็มาเสียบ ที่ out นะครับ out ก็คือ ตัวนี้ตัวรับสัญญาณรับเสร็จแล้วก็ออกมาก็จะไปหา โทรศัพท์เราก็เสียบไปที่ line out ตรงนี้นะครับคำว่า out นะครับ อันนี้ผมเสียบไปแล้วเสร็จแล้ว ตัวที่จะทดสอบ ว่าเสียงมันเข้า มาที่โทรศัพท์เราจริงไหมนะครับการพลาดก็คือตัวนี้นะครับหูฟังนะครับ หูฟังนี้ผมก็จะเสียบตรงนี้นะครับลายที่เป็นรูปหูฟังไว้เลยนะครับให้สำหรับตากล้องเราฟังว่า เสียงเข้าไหมนะครับ อันนี้เสียบแบบนี้นะครับ โอเค เห็นสายแบบนี้เนาะ เราจะเสียบแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับ ส่วนตัว ถัดไปนะครับก็คือตัวส่งก็จะอยู่กับตัวผมนะครับส่วนตัวรับอยู่กับตากล้องนะครับ ที่เขาให้มาก็จะมีไมค์แบบ สั้นแบบนี้แต่เราไม่ใช้วันนี้เราใช้ตัวยาวนะครับผมก็จะเสียบตรงรูปเห็นไหมครับรูปไมค์ นะครับ เสียบไปเลยรูปไมค์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเหน็บเข็มขัด นะครับ เดี๋ยวทำเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ นะครับเปิดเครื่องก็ทั้ง2ตัวจะมี เห็นไหมครับปุ่มสัญลักษณ์เปิดอยู่นะครับเราก็เปิดไปเลยครับทั้ง2ตัว นะครับไปที่ตำแหน่งเปิดนะครับ ไฟก็จะติดไฟก็จะติดนะครับ แล้วก็ตรงตัวส่งก็จะมี บอก พลังงานแบตเตอรี่บอกคลื่นแล้วก็ บอก ช่องอันนี้ก็คลื่นความถี่ก็คือช่องนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับกดตรงคำว่าเซตเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นช่องสัญญาณอื่นได้แล้วนะครับเนี่ยผมกดไป16 17เดี๋ยวผมจะลองกดไปเรื่อยว่ามันจะมีกี่ช่องนะครับ25 26นะครับ29 30กลับมาที่01ก็แสดงว่ามี30ช่อง เดี๋ยวผมจะลองสักช่อง15แล้วกันนะครับเราปรับไปช่อง15ส่วนปุ่มอีก2ปุ่มก็จะเป็น volume ลบกับ volume บวกนะครับ1 2 3 4 5ได้ระดับ5อันนี้ผมก็จะ เปิดไปที่ระดับ5แล้วกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้ นะครับทีนี้เราอยากรู้ว่าสัญญาณมันมาไหมนะครับเราก็เอาหูฟังมาแนบมาใส่หูเรานะครับ แล้วก็ดูแล้วก็ผมก็ลองพูด ทดสอบเนี่ยครับผมก็จะได้ยินเสียงตัวนี้ส่งไปหาตัวนี้แล้วก็ออกมาที่หูฟัง นะครับ ถ้าผมได้ยินเสียงออกที่หูฟังตัวนี้แสดงว่ามันก็จะถูกอัดไปที่โทรศัพท์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบระยะ ความไกลกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดจากตัวนี้ไปที่ โทรศัพท์ เครื่องที่ ตากล้องใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบนิดนึงนะครับ ถอดปลอกออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่สนิท ขออนุญาตนิดนึงนะครับถอด เคสออกก่อนเพื่อว่า จะได้สนิทหน่อย โอเค แล้วก็เอา ถือไว้ก่อนครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ส่องให้เห็นตัวนี้ผมจะเหน็บอย่างนี้นะครับ จะเหน็บกับเข็มขัดหรือเหน็บตรงกระเป๋าหรือตรงไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมจะเหน็บให้เห็นว่าเหน็บตรงเข็มขัดแล้วก็ ไม้นี้เราจะซ่อนก็คือเอาเข้าไปในเสื้อแล้วออกที่ตรงปอกคอปกเลยก็ได้แต่วันนี้นะครับผมก็จะ เหน็บตรงนี้เลยนะครับก็คือจะเหน็บ ที่คอเสื้อเลยด้านนอกเลยนะครับเพื่อความสะดวก นะครับแล้วเราก็มาเริ่มทดสอบกัน เดี๋ยวเอา กล้อง เข้ามาขาตั้งเลยดีกว่า ครับ ก็ตอนนี้ผมจะ ลองเดินนะครับก็คือ เราจะไม่วัดเป็นเมตรนะครับผมจะวัดเป็นก้าวแล้วกันเพราะว่า เราก็ไม่แน่ใจเรื่องเมตรเดี๋ยวมันจะเดาผิดพลาดนะครับเดี๋ยวเราไปตีเป็นเมตรกันทีหลังนะครับก็จะเดินเป็นก้าวแล้วผมก็จะ ลองนับก้าวไปแล้วก็พูดไปนะครับจะดูว่า มันได้ รับได้ไกลประมาณกี่ก้าวที่ผมก้าวไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาย้อนดูว่าเรามีตรงไหนที่มันเสียงมันขาดนะอันนี้ผมจะเริ่มนับเลยนะครับผมจะอยู่ตรงหน้ากล้องนี้นะครับจะเริ่มนับไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมจะนับ10 ก้าวแล้วก็จะหยุดทีนึงนะครับ ยังได้ยินอยู่ไหม ยังได้ยินตากล้องบอกยังได้ยินอยู่นะครับอันนี้10นะครับ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ตรงนี้ก็คือประมาณ29นะครับ29ยังได้ยินอยู่ไหมครับ ยังได้ยินอยู่นะครับ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ตอนนี้39นะครับ39ถึงตรงนี้นะครับผมจะลองไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40ตรงนี้นะครับตากล้องก็ยังพยักหน้าว่ายังได้ยินอยู่นะครับ40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50ตรงนี้59ของผมนะครับ50ละเดี๋ยวผมลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 69 69ยังได้ยินเดี๋ยวผมจะเดินถอยหลังดีกว่าผมจะได้เห็นตากล้องด้วยว่าเขาจะได้ยินอยู่ไหมนะ60ใช่ไหมครับ61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 70ยังได้ยินอยู่ไหมครับ ยังได้ยินอยู่70นะครับผมจะลองไปเรื่อยแล้วกันนะครับ71 72 73 74 75 76 77 78 79 80ตรงนี้80 80ก็ถือว่าโอ้ก็ไกลเยอะนะครับตัวนี้เห็นตากล้อง ยังไกลเลยนะครับ80เดี๋ยว ลองอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ81 82 83 84 85 86 87 88 89 90อันนี้คือ90แล้วนะครับโอ้90ก็ยังพอได้ยินแต่ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะขาดหายตรงไหนเนาะ ลองอีก19พอเอาแค่109นะครับ91 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอเคนะครับผมจะลองแค่100นะครับเดี๋ยวไปดูในวิดีโออีกทีว่าเสียงขนาดไหนนะแต่ดูตากล้องพยักหน้าแล้วก็เขาบอกว่าได้ยินนะครับตอนนี้ผมจะเดินไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยจะได้รู้ว่าสัญญาณมันกระตุกหรือ มัน ขาดหายเป็นช่วงๆหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับก็อันนี้จะเป็นการรีวิวให้ เพื่อนๆ ได้รับชมว่าXTUGA ตัว CM7 นี้มัน ใช้งานยังไงแล้วก็ระยะมันได้ประมาณไหนนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับการไปใช้งานจริงนะครับเราไม่ได้ใช้ระยะไกลขนาดนี้นะครับก็ออกจากห่างจากกล้องสัก29 39นี่ก็ถือว่าไกลแล้วในการที่ว่า เราใช้ไปถ่ายทำอะไรพวกนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ไกลขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดมันไกลบางทีกล้องมันก็วัดไม่ได้คนที่ เป็นตากล้องเขาก็จะเดินตามเราเองเพราะนั้นเรากับตากล้องเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ก็ไม่เกินนี้นะครับสัก29เนี่ยเนาะแต่นี้ก็คือในกรณีที่ เรามาถ่ายคนเดียวแล้ววางขาตั้งไว้นะครับ เราก็จะ รู้ว่ามันยังพอรับได้ไหมในกรณีที่มาคนเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นการรีวิวไว้ให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ แต่ผมเดินมาตรงนี้ก็สัญญาณก็น่าจะชัดขึ้นนะครับ แต่มันก็นะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ 1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบ นะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นการรีวิวเจ้าตัวนี้ นะครับ XTUGA นะครับ ว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจในวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ